สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินไทยนะฮะ คือหลายท่านนะบางทีอาจจะมองเห็นเหมือนนะหรือมองเห็นต่างนะเห็นเหมือนกันค่อนข้างมากนะหรือเห็นเหมือนกันบ้างนะครับหรือเห็นต่างกันนิดหน่อยนะหรือเห็นต่างกันมาก เป็นไปได้หมดนะครับช่องนี้ไม่ได้ปิดกั้นนะครับนะความคิดนะหรือมุมมองนะที่เห็นต่างนะเพียงแต่ว่าการพูดคุยก็เรียกว่าก็ต้องมีมารยาทนะครับในการนำเสนอความคิดเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตนะบางทีบางคนโพสต์อะไรมาความเห็นต่างเลยนะครับนะผมจะไม่โต้แย้งนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปกดไลค์ให้นะเพราะว่าความเห็นต่างก็แบบว่าอาจจะไม่ได้เห็นตรงกันสักทีเดียวนะเลยเลยให้เปิดมุมมองความคิดเห็นไว้ แต่สำหรับใครที่เข้ามาเสียมารยาทนะครับพูดไม่ดีเนี่ยบางทีผมก็จะลบทิ้งไปนะก็เข้าใจว่าอันนั้นคือไม่ได้เป็นลักษณะเข้ามาของความเจตนานะครับที่จะเข้ามาสื่อสารนะบอกกล่าวความคิดเห็นต่างนะแก่ผู้อื่นนะซึ่งธรรมดาแล้วความเห็นต่างนะมันเป็นเรื่องธรรมดานะที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะให้เห็นว่านะครับ คือว่า นะไม่ยึดติด กับรูปแบบนะไม่ยึดติดกับรูปแบบฟังดีนะไม่ยึดติดกับรูปแบบ แต่อยู่กับหลักการนะของกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะครับ อยู่บนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดนะครับนะใครนะถ้าเข้าใจแบบนี้ได้นะครับนะเราจะทำรูปแบบไหนไม่ยึดติดในรูปแบบ ยกอย่างเช่นนะผมพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยเกิดภาวะเงินฝืดเกิดเงินเฟ้อเกิดเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดนะครับผมก็พูดถึงมุมมองของผมไปต่างๆมากมายนะผมบอกว่าเงินฝืดนะต้องป้องกันโดยการที่มีเงินสดนะเงินเฟ้อป้องกันโดยการมีทองคำนะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดแปลว่าเงินทองหายากรายได้หายากเราก็ยังต้องพัฒนาตัวเองต่อไปต้องสร้างช่องทางในการหารายได้ต่อไปแต่ถ้าเกิดสินทรัพย์นะที่จะพอนะที่จะเขาเรียกอะไรนะแบ่งเบาภาระนะลดภาระลดความยากลำบากของการหารายได้เนี่ยก็คือที่ดินเพาะปลูกนะครับใครที่ชอบเพาะปลูกใครชอบเกษตรกรรมแต่บางคนบอกเฮ้ยไม่ชอบนะฉันไม่ชอบเป็นเกษตรนะฉันไม่อยากจะตัวดำไปโดนแดด เราก็ไปลงทุนทางด้านพันธบัตรรัฐบาลนะครับก็จะมีความเสี่ยงต่ำที่สุดแล้วล่ะนะถ้าเกิดใครจะไปพันธบัตรเอกชนเนี่ยนะไอ้พันธบัตรประเภทแบบ หุ้นกู้ชั่วนิรันดรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะบางคนแบบหวังผลตอบแทนไงเฮ้ยผลตอบแทน เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะครับเขาไม่คืนเงินต้นนั่นน่ะมันก็ไปชั่วนิรันดรใช่ไหมก็มีความเสี่ยงอยู่แต่เกิดพันธบัตรรัฐบาลเขามีความเสี่ยงไหมก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะกรณีที่รัฐบาลถังแตกอย่างเงี้ยหรือหรือรัฐบาลเนี่ยนะไม่มีเงินนะมาชำระคืนอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะครับนะทุกอย่างมีความเสี่ยงอ่ะนะครับแม้แต่เราไปกระจายที่ดินเพาะปลูกอ่ะนะถ้าเกิดน้ำท่วมนะเกิดภัยแล้งนะเกิดโอ้อะไรพายุเข้ามาอย่างเงี้ย ก็เสียหายเหมือนกันนะครับในโลกนี้ไม่มีอะไรไม่เสี่ยงก็ต้องอยู่ที่ว่า เราเชื่อมั่นนะครับใช้สติปัญญาพิจารณาไต่ตองแล้วเราลงมือทำนะเป็นไปตามกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์อย่างเงี้ยที่เหลือนะก็เป็นไปตามกรรมนั่นเองนะครับนะเราไปบังคับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงมาชวนเล่าให้ฟังว่าอย่าไปยึดติดรูปแบบนะบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ชอบเกษตรเลยนะ ผมบอกในยุคต่อไปนะ ความผสมผสานนะครับระหว่างธรรมชาตินะธรรมชาตินี่หมายถึงว่าอะไรครับก็อาหารการกินปัจจัยสี่เราอะแหละคือธรรมชาติถูกไหมฮะก็คืออาหารนะครับเครื่องนุ่งห่มนะที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะครับแล้วก็ มันจะผนวกเข้ากับเรื่องของเทคโนโลยีนะเทคโนโลยีความอำนวยความสะดวกนะต่างๆที่มันพัฒนาขึ้น ด้วยความชาญฉลาดของสติปัญญามนุษย์นะเช่น มีเทคโนโลยี ห้าจี หกจี นะครับนะในอนาคตเนี่ยมีหุ่นยนต์นะครับ มาช่วยคนน่ะนะ แล้วก็มาเรื่องของอะไรอะ เอ ไอ Artificial Intelligence นะครับนะปัญญาประดิษฐ์นะครับนะแล้วก็เรื่องของเอ่ออะไรอะนะพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆอ่ะนะที่มันผสมผสานนะเข้ากับวิถีชีวิตนะทางธรรมชาติของเราเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อประสิทธิผลและประสิทธิภาพนะของ เอ่อการดำรงอยู่นะผมบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกในรอบนี้ไม่ได้บอกว่ามันคือ end of days นะครับไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยโลกแตกแล้วนะมันเป็นแบบ Mad Max scenario แล้วแบบโอ้โหเกิดการวิ่งกัน ไล่ล่ากันบนท้องถนนนะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมันไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะกลับไปสู่นะการที่กลับไปนั่งทบทวนตัวเองนะจากที่มันเคยกินใช้บริโภคภายใต้ระบบเศรษฐกิจการเงินแบบทุนนิยมบริโภคนิยมและการใช้สินเชื่อนะการใช้หนี้สินเนี่ยในการพิมพ์เงินออกมาแล้วกลายเป็นสินเชื่อลงเข้าไปในการลงทุนเข้าไปในการกินใช้บริโภคอ่ะมันมากเกินไปในช่วงทศวรรษสองทศวรรษสามทศวรรษที่แล้วเงี้ยนะเพราะฉะนั้นหนี้สินที่มันพอกพูนขึ้น มันเป็นตุ้มถ่วงนะครับให้การ ชะลอตัวทางเศรษฐกิจนะครับนะให้มันฟื้นตัวช้าลงนะแล้วถ้าเกิด วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งเป็นตัวทริกเกอร์ตัวจุดชนวนเนี่ยนะมันก็ไอตัวปัญหาเก่าคือหนี้สินเนี่ยนะครับก็ทำให้มันฟื้นตัวช้านะนึกภาพไหมครับทำให้เราต้องปรับตัวนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ new normal นะแล้วจบมันเป็น new balance นะครับนะสมดุลใหม่ บางคนบอกว่า อาจารย์มันไม่ใช่เป็นสมดุลใหม่หรอกเพราะมันไม่เคยมีสมดุลนะ จริงๆเราเล่าให้ฟังก่อนนะถ้าเรามอง เป็นนะครับแล้วเราเจอสติภาวนาเป็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการเกิดและการดับของรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลานะครับเป็นเสี้ยววินาทีเป็นไมโครวินาทีเป็นนาโนวินาทีเลยเข้าใจไหมมัน แต่ว่าเวลาเรามองเห็นนะนะในทางรูปธรรมเนี่ยบางทีเราก็เรียกมันว่าปัจจุบันอยู่ในสมดุลเก่านะอ่าเวลามันมี disturbance หรือตัวอะไรมารบกวนระบบเนี่ยนะทำให้ระบบมันกระเพื่อมนะสั่นไหวนะสักพักหนึ่งมันก็ปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ อย่างเดิมเนี่ยเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนะแต่ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นตัว trigger ตัวจุดชนวนนะหรือบางทีเราเรียกว่าเป็นตัว disturbance ก็ได้ตัวที่เข้ามารบกวนระบบนะทำให้ระบบเนี่ยจากที่มันชะลอชะลออยู่แล้วมันทรุดฮวบลงมาเลยนะไหมจาก จี ดี พี เฮ้ยปีที่แล้วเนี่ยนะเอ่อ จี ดี พี โลกเนี่ยต้องประมาณสักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอาปีนี้ขึ้นมาปุ๊บนะติดลบไปเลยนะ หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ลักษณะแบบเนี้ยนะเขาเรียกว่ามันถูกรบกวน ระบบเก่าเนี่ยมันถูกรบกวนนะจากที่มันอยู่ในสมดุลนะเก่าเนี่ยมันก็เปลี่ยนเข้ามาสู่สมดุลใหม่ ผมเรียกมันว่า new balance นั่นเอง แต่ถ้าเรามองความเป็นจริงของธรรมชาติรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลานะถ้าเกิดใครเจริญสติภาวนาเป็นมันเกิดดับตลอดเวลานะ คุณนอนอยู่เฉยๆคุณยังแก่เลยนะมันเกิดดับตลอดเวลานะมัน เอ่อเขาเรียกว่าทุกอนูนะของอะตอมของโมเลกุลของคุณเนี่ยนะเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมนามธรรมพลังงานต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า อย่าไปยึดติดในรูปแบบนะท่านทำธุรกิจอะไรอยู่นะท่านทำอาจจะเป็นเรื่องของเกษตรหรือไม่ใช่เกษตรนะครับท่านอาจจะทำรูปแบบของการค้าขายนะครับหรือว่าท่านจะทำรูปแบบของการศึกษานะครับอย่าไปยึดติดรูปแบบนะครับแต่ว่าท่านต้องอยู่กับหลักการของกฎแห่งกรรมนะคือเชื่อว่าทำทำกรรมดีนะทำเหตุดีก็ได้ผลดีทำเหตุไม่ดีก็ได้ผลไม่ดีนั่นเองนะแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะคุณต้องเข้าใจว่าสรรพสิ่งเนี่ยมันไม่เคยเที่ยงแท้แน่นอน รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันไม่เคยมีความหยุดนิ่งเที่ยงแท้แน่นอนที่ผมพูดอยู่เนี่ยนะ เซลล์เซลล์อนุภาคใช่ไหมโมเลกุลเนี่ยนะครับมีการ เกิดแตกสลายเกิดแตกสลายอยู่ทุกเสี้ยววินาทีแต่ที่เรามองเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเรามองเห็นสิ่งที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆนะเช่น ร่างกายมนุษย์นะครับเช่นบ้านเช่นรถยนต์เนี่ยเราเห็นเป็น รูปใหญ่ๆนะมันเลยดูเหมือนดูเหมือนว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่วันหนึ่งถ้ามันมี disturbance มีตัวอะไรเข้ามารบกวนระบบเนี่ยมันก็จะทำให้มันเสียเสียสมดุลนะมันก็ต้องปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่นั่นเองนะแล้วก็เราก็ต้องอยู่บนทางสายกลางนะที่ผมบอกนะครับ บางคนเนี่ยยังหลงทางอยู่เลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะถูกเหวี่ยงไปในสุดโต่งสองทางคือไม่โลภนะครับก็โกรธนะว่าไหมโดยมีความหลงเป็นพื้นฐานเมื่อเราถูกเหวี่ยงไปสองทางอย่างเงี้ยนะครับนะเขาเรียกว่าเราไม่อยู่บนทางสายกลางนะอริยมรรคมีองค์แปดนะครับนะอย่างเงี้ยเราก็ยังมีโอกาสหลงทางได้นะบางทีเราไปติดในรูปแบบ รูปแบบนั้นรอดรูปแบบนี้ไม่รอดอะไรประมาณนี้แต่จริงอยู่ที่หลักนะ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับทางสายกลางอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าหลักนะกฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์นี่เรียกว่าหลักนะเราอย่าหลุดออกจากหลักนะหลักของเราเนี่ยหลักการของเราเนี่ยต้องแม่นแต่รูปแบบมันแปรเปลี่ยนได้นะบางคนทำธุรกิจทางเกษตรนะบางคนก็ทำธุรกิจทางด้านการค้าขายนะครับ ก็ปรับเข้าสู่ดิจิตอลนะครับปรับเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับไอ้ความทันสมัยของเทคโนโลยีอ่ะถ้าเราประสานเข้ามาให้ได้นะในปัจจัยสี่กับเทคโนโลยีเนี่ยประสานกันไปได้สอดคล้องกับธรรมชาติเนี่ย มันไปต่อได้นะครับนะนั้นอย่าไปคิดแต่ว่า ออพอพูดถึงนะครับเ, ศรษฐกิจพอเพียงต้องเป็นเกษตรกรรมอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่แต่บางคนอาจจะชอบเกษตรกรรมนะเราก็สามารถสานไปต่อได้โดยการเอาเกษตรกรรมผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีนะเข้ากับ ห้าจี หกจี เข้ากับ เอ ไอ เข้ากับโรบอทนะครับนะมันก็ไปต่อ ในสไตล์ของมันนะและสุดท้ายก็คือว่าเราต้องเข้าใจนะเป้าหมายสำคัญใหญ่คือเราทำไปเพื่อการปรับตัวสู่ความอยู่รอดนะครับนะเพื่อความพัฒนาที่ยั่งยืนนะก็คือไปต่อได้นั่นเองนะมันเข้าใจตรงกันนะครับนะมันบางคนที่คอมเมนต์มาเเอ่อเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกัน <laughs> กับรูปแบบต่างๆผมบอกว่ารูปแบบเนี่ยมันเป็นความถนัดบุคคล บางคนถนัดทำเกษตรกรรมทำสวนทำไร่บางคนไม่ถนัดบางคนถนัดในเรื่องของการสอนบางคนถนัดในเรื่องของอะไรอ่ะนะทางด้านของการทำข่าวนะหรือว่าการสื่อสารอย่างเงี้ยนะครับเป็นทางด้านวิชาความรู้อย่างเงี้ยนะมันไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเหมือนกันแต่ว่าการปรับตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะที่ผมเคยพูดอ่ะ พ่อค้าก็เป็นพ่อค้าครูอาจารย์ก็เป็นครูอาจารย์ตำรวจทหารก็เป็นตำรวจทหารถูกไหมฮะนักธุรกิจก็เป็นนักธุรกิจคือทุกคนเนี่ยนะมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำนะเขาเรียกว่าทำหน้าที่เพียงแต่ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องนะว่ากฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีกฎไตรลักษณ์ทุกอย่างย่อมเกิดมีปัจจัยเหตุสร้างเหตุดีก็จะได้ผลดีเห็นไหมครับแล้วทุกคนก็เดินอยู่บนทางสายกลางนะอริยมรรคมีองค์แปดนะเหมือนกันแต่อาจจะแตกต่างในรูปแบบอย่าไปยึดติดในรูปแบบ ก็จะพ้นรอดวิกฤตได้เหมือนกันนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะเพราะว่าเห็นบางท่านนี่พูดมานะอาจจะยังเข้าใจ ไม่ตรงกันนะว่าบางทีผมพยายามจะ พูดเฉพาะทางเดียวไม่ใช่ผมพูดไปเพื่อให้เห็นว่านี่เป็นตัวอย่างนะแต่ว่ามุมมองกว้างๆคือจับหลักการมันได้ได้แต่อย่ายึดติดในรูปแบบนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ